ชมบรรยากาศยามแลงหน่อยสิ ว้าว ทุ่งนาสีเขียวแล้ว สีเขียวสดชื่นไปเลยจ้า บรรยากาศดีมากๆเลย ไปตลาดอีกแล้วจ้า เห็นไหม ชมวิวกันอีกแล้ว ทางนี้มีแต่ทุ่งนาให้ชม ได้ข่าวว่าฝนจะตก ไม่รู้ว่าตกหรือเปล่า วันที่หนึ่งถึงวันที่สามเหมือนพายุจะเข้า จริงไหมเนาะแดดแรงขนาดนี้ ลมพัดเย็นจ้าตอนเย็น ตอนเย็นสบายหน่อย ดอกหญ้าสวยจังเลยค่ะ โอ้ ว้าว ตอนนี้ผู้คนมาสร้างบ้านกันอยู่กลางทุ่งนาเยอะเลยค่ะ สู่วิถีชนบทจ้า วิถีที่ สงบ ร่มเย็น ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครค่ะ